สวัสดีครับ มิจฉาชีพยิ่งนานวันยิ่งขยาย ใช้ทั้งเล่ห์ทั้งอุบายหมายพวงผล ฝ่ายจ้องจับตามไม่ทันในเล่ห์กล ทั้งปวดหัวทั้งสับสนกังวลใจ รูปแบบกลอุบายมีหลายหลาก ดูซับซ้อนยุ่งยากตามไม่ไหว ศูนย์ทำการก่อนนั้นอยู่แสนไกล มาวันนี้อยู่ในไทยสบายมัน ยิ่งปราบปรามยิ่งขยายแตกสาขา ยิ่งใกล้ตัวใกล้เข้ามาภัยมหันต์ เจ้าหน้าที่เขาทำงานอย่างไรกัน พวกสีเทาจึงแข็งขันสรรจะมี ผู้เกี่ยวข้องเอาจริงเป็นพักๆ บ้านมันหลักรับเบี้ยเสียศักดิ์ศรี ประชาชนต้องศึกษาหาวิธี เพื่ออยู่ดีอยู่ได้ไม่หลงทาง สารพัดรูปแบบแทบหลุดหลง มันมุ่งร้ายแบบเจาะจงทั้งลึกกว้าง ผลกระทบเกิดมีจนเคว้งคว้าง เกิดระแวงในระหว่างทุกเรื่องราว สงครามไทยเขมรก็เป็นทุกข์ งานการเมืองไม่เป็นสุขมีแต่เฉา วงการสงฆ์อรัชชีมีระนาว ประชาชนก็ร้อนหนาวเศร้ากันไป ครูเล็กลำปางวัดละกรออนไลน์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในพระพุทธศาสนาคือกฎแห่งกรรม กฎของจิตใจ ทำดีได้ดีมีความสุข ทำชั่วได้ชั่วมีความทุกข์